อ่าทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่แม่น้ำปิงนะครับวันนี้เป็นวันที่พิเศษวันหนึ่งพี่นุ้งไม่เคยเห็นแม่น้ำปิงนะน้ำมันขึ้นเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับตอนนี้คือน้ำมันขึ้นบนเกาะหาดทรายที่เราเคยมาทำคลิปกันเนี่ยคือตอนนี้น้ำท่วมหมดเลยแล้วก็น้ำเต็มตลิ่งประมาณไม่เคยเห็นอย่างนี้มาเป็นปีแล้วนะครับก็วันนี้พอน้ำเต็มปุ๊บพี่นุก็เลยจะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะครับอ่านี่เลยที่พี่นุบอกว่าจะเอาที่นอนลอยน้ำของเรานะครับมาลอยที่แม่น้ำปิงตอนนี้พี่นุจัดมาแล้วสี่เต็นท์นะครับนี่ สี่เต็นท์เดี๋ยวเราไปดูกันถ้ามีสี่เต็นท์แล้วเดี๋ยวต้องมีคนมาเล่นด้วยอ่ะคนแรกพี่เติ้ลสายหมี นี่นะครับ วันนี้วันนี้เดี๋ยว ไปทำอะไรมานะทำไมต้องอายด้วยวะ เป็นไร
ไม่ได้อาย
ทำไมหน้าแดงจัง
พอดีวันนี้ไปทำ
หน้าไหม้แล้วเนี่ย
ต่อท่อมา
ต่อท่อ
รดน้ำ
ที่ไหนอ๋อแปลงเกษตรอะนะ
ที่บ้าน
อ่ะแล้วก็อีกคนเดี๋ยวนี้นะครับมีพี่กด
เฮ้ย เออสองคน
ครับผมสวัสดีครับ
สองคนอ่ะ
สองคนสองคน
พี่กดกับ ดี ไอ วาย ตอนนี้พี่กดมีเมียแล้ว
มีมีอยู่เลยครับมีเลยครับ
มีอยู่แล้วเหรอ เดี๋ยวพี่กดเอาแฟนมาเล่นด้วย
ครับผม
นะครับจะได้สนุกสนุกนะครับพี่กด ดี ไอ วาย กับพี่นุ้ย เอ็น เอ็น เค
ครับผม
นะครับสองคนหนึ่งเต็นท์นะ ไหวนะ แล้วก็พี่เติ้ลเต็นท์หนึ่ง
เออ
แล้วก็อีกคนหนึ่งจะเป็นพี่โย
โยมันต้องเต็นท์เดียวอยู่แล้วไอ้ที่ใครไปอยู่กับมันไม่อาบน้ำอ่ะ
ฮะ
มันต้องเต็นท์เดียวอยู่แล้วใครจะไปอยู่ได้ไม่อาบน้ำ
ยังไม่อาบอีกเหรอวะ นั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะไปนอนในเต็นท์ลอยน้ำกันนะครับน้ำมันมาพอดีแล้วก็เลยมันอยู่ใกล้ฝั่งด้วยต่อไฟไปอะไรได้พอดีเลย
อืม
โอเคแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีของด้วยให้ไปเอาชีวิตรอดนะจริงๆพี่พี่กดกับพี่นุ๊กเขาเตรียมมานะมีของกินมาเองนะ
ครับผม ใช่ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวพี่นุ๊กจะมีให้อีกนะครับโดยการจับฉลากจับฉลากมาดูนะครับของกินวันนี้นะครับเซตที่หนึ่ง เค เอฟ ซี แล้วก็น้ำหนึ่งขวด ชิ้นที่สองทุเรียนแล้วก็น้ำหนึ่งขวดอันที่สามนี่มันเป็นเขาเรียกอะไรถ้วยร้อนปะ
ไม่ร้อน
ถ้วยร้อนแล้วก็น้ำหนึ่งขวดแล้วก็เซตที่สี่ ไข่ต้มสองฟองแล้วก็น้ำหนึ่งขวด นะครับนี่เป็นเซตเซตกติกาคือใครได้อะไรจะต้องกินให้หมดนะครับคนที่ได้ทุเรียนจะอนุญาตให้ใช้มีดได้อันนี้คือใส่น้ำใส่น้ำได้เลย
ครับผม
อ่าใส่น้ำได้เลยนะครับแล้ว เค เอฟ ซี นี่จะเป็นไม่ใช่ เค เอฟ ซี แบบนี่มันเป็นพิเศษเลยเติ้ลเป็นอันนี้ซอสเผ็ดอ่ะ
ซอสเผ็ด
เออซอสเผ็ดซอส
ไก่ใจเด็ด
เออไก่ใจเด็ดโอเค ใครไปกดจับก่อนเลย
เออเออให้พี่กด
มือมึงจะไม่ยอม
ให้พี่กดพี่กด
พี่กดเลย
เผื่อเขาจับได้
พี่กดจับให้พี่โย
อ้าว
เฮ้ยยังไม่ได้บอกว่ายังไม่ได้บอกว่าอันไหนเบอร์หนึ่งสองสามสี่
อ้าว
เออ
โอ้
เรามาตั้งกันก่อนว่าอันไหนเป็นสองเอา
เปลี่ยนเปลี่ยนอันนี้หนึ่ง
เอาเอานี้ เค เอฟ ซี เป็นหนึ่งดีกว่าดีไหม
แล้วแต่
อ่านะมันต้องนับนี้หนึ่งอันนี้ชุดที่หนึ่งนะครับ น้ำกับทุเรียนชุดที่สอง น้ำกับถ้วยร้อนชุดที่สามน้ำกับไข่ชุดที่สี่อ่ามีใครไม่กินทุเรียนไหม
ผมครับพี่
ตะเกียบมันได้ทุเรียนแล้วอะ
ก็มันยังไม่รู้ว่าเบอร์ไหนเบอร์สองมึงเป็นไรวะเนี่ย มีความแค้นส่วนตัวปะเนี่ย
เหมือนแค้นเลยอะ
เฮ้ยแต่แต่มันดีอย่างหนึ่งนะถ้าถ้าไม่ได้ทุเรียนอะกลิ่นตัวมันจะมีแต่กลิ่นทุเรียนไม่ได้มีกลิ่นตัวมันเลย
ทำไม อ๋อ
จับให้ตัวเองหรือให้คนอื่น
อ่ะรอบนี้จับให้ตัวเอง
อืม
ของพี่โยเหลือแล้วกัน
จะบอกให้
อ่ะดูดิเบอร์อะไร
ชอบเนาะ
อะไร
เบอร์สองเบอร์สอง
อ่ะพี่กดได้เบอร์สอง
ได้ทุเรียน
พี่กดจะได้ทุเรียนไป คนต่อไปพี่เติ้ล
รอดแล้วผมรอดแล้ว
พี่เติ้ลเอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรที่เหลืออยู่
เติ้ลมันจะกินไข่
อันนี้ดีกว่า
ถ้วยร้อนดูดีสุด
ช่วยหลอนช่วยหลอน
เค เอฟ ซี ก็เผ็ด
เผ็ด
เผ็ดเผ็ดไม่ไหวอ่า
เฮ้ยสีเหลืองว่ะ
ไม่มีไม่มีเอาเบอร์ดูเบอร์ดูเบอร์
ฮะ
เบอร์สาม
โอ้ยเบอร์สามครับผม
เบอร์สามถ้วยร้อนเฮ้ย
แม่นแม่นเรียกแม่น
เดี๋ยวมันจะมีฉลากว่าเอาให้เพื่อนอีก
อะไรวะ
งั้น
ให้โยจับให้โย
จับให้โยเลยไง
เออจับให้โย
แล้วของกูไม่ได้เลือกเลยดิ
มึงไม่ต้องเลือกหรอกมึงจะเลือกทำไมอะ
เบอร์หนึ่ง พี่โยได้เบอร์หนึ่ง
โอ้โห
เนี่ยเนี่ยมันชอบได้อันที่แบบว่าของน้อยๆแล้วมันค่อยไปจับฉลากได้ของเพื่อนเอาอ่ะเออ อันนี้ของพี่โยนะเบอร์หนึ่งคือได้ เค เอฟ ซี
อ่ะพี่นุได้เบอร์สี่ มา ใส่มาเรามาสรุปกันนะว่าใครได้อะไรคนแรกนะครับพี่กดกับพี่นุ้ยเอาไปเลย
ถือเลยไหม
เดี๋ยว
ถือก่อน
เดี๋ยวเพิ่งดิให้ผมหยิบให้ก่อนคุณรีบเนี่ย
เอ้ย
คุณรีบเนี่ย
เหมือนหิวอ่ะ
ให้ผมมอบก่อนดิ ต้องกินให้หมดนะครับ
ครับผม
กินทุเรียนอยู่เนี่ยไม่แพ้ไม่เลยใช่ไหม
ไม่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 ครับ
มาสิบลูกไหวไหม
ไม่ครับไม่ครับ
แล้วก็ของพี่เติ้ลจะเป็นถ้วยร้อนหุยอ่ะอยากได้อันนี้เลยใช่ไหม
อยากได้อันนี้เลย
โอ้โหมันแม่นเดี๋ยวอาจจะต้องให้เพื่อนนะเดี๋ยวอาจจะต้องให้เพื่อนนะ แล้วก็
ไม่ถ้าถ้าถ้าพูดถึงขนาดนั้นให้กูจับได้ทำไม
แล้วให้กูจับได้ทำไม
เออ
ของพี่นุจะเป็นไข่ต้มสองฟองที่ชีวิตกู เดี๋ยวจะบอกให้ไอเนี้ยมูลค่าในเซเว่นเท่าไหร่วะสิบหกบาท
อืม
ไอเนี้ยสามร้อยยี่สิบ ต่างกันมาก ส่วนของพี่โยนี้ไก่ เค เอฟ ซีกับ
ให้คนไม่กินเผ็ดแล้วกินเผ็ดอะนะ
กับน้ำเออพี่โยไม่กินเผ็ดด้วยนะครับ
เออ
ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูเต็นท์นะครับว่าเป็นยังไงไปบางคนอาจจะถามว่าเอ้ยทำไมไม่ถ่ายกลางวัน ทำไม่ทันครับ กว่าจะทำเสร็จนี่ก็มืดแล้ว
วัน วันหนึ่งแล้วเนี่ย
ใช่แล้วกลางวันนี่ก็ร้อนมากด้วยเออแล้วอีกอย่างคือน้ำมันไม่ได้ขึ้นอย่างนี้ตลอดนะเอาลงมาช่างกล้อง เดี๋ยวช่างกล้องลื่นอีก เอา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 ช่างกล้อง อ่าทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่เต็นท์แล้วนะครับนี่จะเป็นเต็นท์ลอยน้ำที่พี่นุนะครับทำลอยน้ำที่บ้านนะครับก็จะมีเต็นท์แล้วก็มีเบาะนะครับคนเดียวเนี่ยสบายๆแต่วันนี้ต้องมาลุ้นกันว่าพี่กดนะครับที่พาแฟนมาด้วยเนี่ยจะรอดหรือเปล่าแล้วก็มีทุเรียนอยู่อีกลูกนึง
ครับผม อืม
มีทุเรียนอยู่อีกลูกนึงด้วยอันนี้อนุญาตให้ปอกก่อนขึ้นได้นะเพราะว่าถ้าไปตรงนู้นอาจจะอันตราย
ใช่ครับผม ครับผม ได้ครับ
นะครับแล้วก็มาดูพี่เต้นเอ้ยพี่เติ้ลครับ ของพี่เติ้ลนี่ชิวๆเลย
ชิวชิว
แล้วก็ได้ไออันนี้หม้อร้อนด้วยสิ่งที่อยากได้ส่วนของพี่นุก็จะเป็นเต็นท์นี้เดี๋ยวพี่นุขอเอาของเอาไว้ก่อนเลยเนี่ย
ชาบูน้ำดำ
มีไข่สองฟองเนี่ยเฮ้ยพูดถึงมันก็ดีเหมือนกันเราก็ไม่ลำบากไข่ก็อิ่มแล้ว
พี่นุชอบกินไข่ด้วยนี่
เอออีกอย่างหนึ่งที่เราต้องอะไรนะ ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจิ้งหรีด
เฮ้ย อะไรเนี่ย
จับจับจับ จับจับจับกินเลยจับกินเลย
ไม่กล้าจับไม่กล้าจับ
จิ้งหรีดพันปี
ฮะ
นานๆเห็นทีเฮ้ยมันมาได้ไงอะ เอามือจับเลยเอามือจับเลย
ไม่รู้อะ
เอามือจับเลยเออจับเลย
มันไม่ดีดอะพี่
ไม่ดีดจับเลย
ไม่กล้า
เติ้ลมาจับดิ เอาไอ้เติ้ลไปไหนเติ้ลไปแล้ว
น้ำหล่นน้ำหล่น
ฮะเอามือให้มันโดนน้ำดิ เอาพี่กดจับให้หน่อย นี่โอเค อันนี้คือ จิ้งหรีดน้ำไปแล้ว
เอา
ฮะ
โอ้ย
เอาไปดูเต็นท์พี่โยมั่งไปไปดูเต็นท์พี่โยไปดูเต็นท์พี่โย
ยังไม่เห็นเลยเนี่ย
นะครับ อ่านี่ของพี่โยนี่ของที่เขาจะได้นะครับกินโชว์ก่อนเลยหนึ่งคำ
กินโชว์เลยเหรอ
เออใส่ซอสมานิดเดียวแม่
อือหือ
นี่ไก่ใจเด็ด
เฮ้ยแบ่งเพื่อนได้ไหมวะ
แบ่งเพื่อนได้ไหมก็ได้นะเรานี้เราไม่ได้ฟิกอะไรมากก็คือเราจะลองลอยน้ำอ่ะพอแล้วเดี๋ยวเอาไว้ไปกินในน้ำไก่ต้องกินในน้ำดิโย
ไม่ใช่ตัวนั้นพี่
โอเค อ่ะทุกคนคือที่จะต้องรีบมาถ่ายตอนนี้เนี่ยคือมันจะเพาะกิจมากๆเพราะว่ามันน้ำเนี่ยมันไม่เคยขึ้นมาแบบเนี้ย คือไม่ไม่เคยขึ้นมาแบบเนี้ยเป็นปีแล้วแล้วพอมันขึ้นมาแบบเนี้ยก็เลยอยากจะมาถ่ายมาเล่นให้ดูคือถ้าย้อนกลับไปเลยตอนที่เราเอาสไลเดอร์มาเล่นเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับผม
ระดับนี้ตอนที่เราเอาสไลเดอร์มาเล่นเลยตอนนั้นสนุกมากคือตอนนั้นแบบโหน้ำแบบเยอะแล้วก็สนุกคือวันนี้พี่นุเนี่ยจะอยู่ถึงเช้าเลยแต่ว่าพี่เติ้ลแล้วก็พี่กดพี่นุ้ยเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ถึงเช้าโยมึงต้องอยู่กับพี่นุ
ครับ
เออ
ก็ผมก็นอนตรงนี้อยู่แล้วอ่ะ
เออนอนนี่เลยงูลงงูเหลือมมาไม่กลัวอยู่แล้วนะเดี๋ยวตอนเช้าอาจจะแห้งหรือเปล่าต้องไปลุ้นดูอีกที
อาจจะเกยตื้นก็ได้
นะครับเฮ้ยลืมทำไมพี่เติ้ลไม่นอนเพราะมีครอบครัวแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ย่าย่านอนอยู่บ้านคนเดียว
อะไร ย่ามึงเหรอ
เป็นห่วงเป็นห่วง
อ้าวเหรอเป็นห่วงย่า
อ้าว ไม่ใช่ มีคนนั้นเลย
ไม่ใช่มีครอบครัวแล้วเหรอ
ไม่ใช่เหรอพี่
ไม่ไม่
ใครคนนั้นอะแม่บ้าน ใช่ป่ะเออ
ไม่ครัว
เออเดี๋ยวไปดูกันครับว่าแต่ละเต็นท์จะเป็นยังไงจะเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่าไป อ่าตอนนี้นะครับทีมของพี่กดเนี่ยก็ได้เป็นทุเรียน
ครับผม
ทุเรียนกับน้ำนะ
ใช่ครับ
หนึ่งขวดหนึ่งขวดก็คือทุเรียนก็คืออนุญาตให้
ปอกก่อน
ปอกแต่ไม่ให้กินนะ
ครับ
ต้องไปกินบนน้ำนะต้องเอาไปกินในน้ำนะ
ครับผม เป็นอย่างนี้
นี่นี่โอ้โห โอ้ แลกกับไข่ไหม <laughs> อ่ะโอเคพี่กดก็เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ลงเต็นท์เลยไหม
ได้ครับ
จะได้คว่ำเป็นคนแรกหรือไงหรือลองให้เติ้ลลงก่อน
ให้ผมว่าให้พี่เติ้ลลงก่อนดีกว่า
อ่ะงั้นเดี๋ยวมาดูพี่เติ้ลพี่เติ้ล มีประสบการณ์ในการเอาชีวิตรอดสูงมาดูนะครับ เฮ้ยในในเต็นท์มันมีอะไรมีขยะด้วยเหรอ
ขยะขยะ
มีขยะด้วย อ่านี่นี่อันนี้ที่จะเอาไปนี่อันนี้เอาไปทำในเต็นท์ได้เลยเนาะ เดี๋ยวมาดูครับ เดี๋ยวมาดูพี่เติ้ลกัน
ขอไม้หน่อยขอไม้หน่อย
เอาไม้หรือเอาพาย
เอาไม้ดีกว่าเออ
แม่อีห่าซากไส้อันนั้นมันไม่ได้ฝนคมไม่ไม่ฉลาดเลย
อ่าอ่าดูครับว่าพี่เติ้ลจะเปียกหรือเปล่าครับ เฮ้ยเอาของไปก่อนที่ ไปแล้วพี่เติ้ลไปแล้วครับ เฮ้ยของยังไม่ได้ไปเลยเติ้ล เติ้ลกลับมาเอาก่อน ไปไหนเนี่ย
เอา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 ทะลุหญ้าไปแล้วนะ
พี่กดต้องดูเป็นตัวอย่างแล้วอันนี้พี่เติ้ลตั้งหลักได้แล้วครับเดี๋ยวพี่เติ้ลจะต้องกลับมาเอาเสบียงนะครับ เสบียงของพี่เติ้ลครับโอเค
เดี๋ยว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 
อ่าต้องหาหลักอ่าพี่เติ้ล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
เดี๋ยวนะ
อ่ะ โอเคส่งพี่เติ้ลเสร็จนะครับ
อ่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งทำนะคือตอนทำต้องรอกล้องเลยเด้อ
อ่ะ
โอเคให้ตั้งหลักกันอะไรก่อนอ่ะต่อไปจะเป็นพี่กดแล้วกัน พี่กดจะใช้เทคนิคยังไงแล้วมีทุเรียนด้วยนะครับจะยังไงครับมีแผนยังไงครับ
เดี๋ยวขึ้นก่อนเลยครับ
อ่าเดี๋ยวให้
ขึ้นก็เหมือนไม่ได้ขึ้นน่ะ
ให้พี่นุ้ยขึ้นก่อน
ใส่รองเท้าไหม
ทุเรียนไปตอนไหนทุเรียนอ่ะ
ถอดดิ ขึ้นไปเลยครับ
ขึ้นไปเลย
ขึ้นมาที่เร็วๆดิ ขึ้นมาที่เร็วๆดิ
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหโอ้โหมือมาลั่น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 ขึ้นมาที่เร็วๆดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
โทษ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 
มือเหรอเมื่อกี้
มือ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 
ผมว่ามันมันไม่ใช่นะ ก็เป็นผู้หญิงก็จะตัวเบานิดนึงก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแล้วก็เอาทุเรียนไป โอเค นี่เดี๋ยวจะมีการถ่ายของช่อง เอ็น เค ใช่ไหม เอ็น เคถ่ายบ้างหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ ถ่ายไปบ้างแล้วแต่ไม่ได้เอาโทรศัพท์ลงมาโทรศัพท์กันน้ำไม่ได้ไง
เหรอ
ใช่
คือถ้าพี่กดผิดนี่คือหงายท้องแล้วพี่นุ้ยคว่ำเลยนะ
คว่ำเลยนะ
เปียกไง
โอ้โห
พี่อย่าเพิ่งให้เปียกแต่ต้นคลิปดิ
เต็งต้องเอาหันหลังเข้ามาดิหันหลังเข้ามาดิ
หันหลังแล้วทิ้งตัวนอนได้ไหมเออ
ค่อยๆค่อยๆ
ทิ้งตัวนอนแล้วก็ไปเลยเอาขา
โอ้โห
ขาดันไปเลย
โอ้โห
เฮ้ยไม่เปียกเฮ้ยทำไมดูง่ายกว่าเติ้ลเยอะเลยวะ เฮ้ยเติ้ลมึงทำไมทำอะไรรุนแรงอย่างวะ เฮ้ยได้ไหมพอได้ไหมพี่เติ้ล
ได้พี่
อ่าพอได้นะครับตอนนี้นะครับสองเต็นท์ไปแล้วนะครับโอ้ยพี่เติ้ลไปเกาะอยู่หลักตรงกลางนะครับนู่นนะครับตอนนี้เต็นท์ที่สองพี่กดก็ตามไปแล้วต่อไปอ่ะพี่โยเดี๋ยวพี่โยจะตามไปเป็นเต็นท์ที่สามนะครับเดี๋ยวพี่นุจะไปเป็นคนสุดท้ายเอง อ่าตอนนี้นะครับเป็นพี่โย พี่โยมีไม้พายยัง
ยังเลยพี่ใช่ต้องเอาไม้พายก่อน
นี่ไม้พายไม้พาย
ลงไปไม่ได้เอื้อมไป
สองอันนู้นเขาจะเป็นไม้ไผ่ไงส่วนของพี่โยก็จะเป็นไม้พายเฮ้ยอย่าลืมของนะ
เอาต้องเอาไก่เข้าไปก่อน แล้วก็น้ำ น้ำเสร็จก็พร้อมเลยทิ้งตัว
เดี๋ยวมาดูครับ พี่โยจะทำยังไงครับ ไปได้ไหมเฮ้ยพี่โยสบายสบายเลยว่ะ
โอ้ สบาย
ตัวมันเบาอ่ะ
เฮ้ยมีพี่เติ้ลเปียกอยู่คนเดียวเนี่ย เอาพี่โยไม่หันมามองกล้องบ้างเลยพี่โย
แป๊บหนึ่งพี่มันหมุน
พี่โยประคับประคองตัวเองไม่ได้นะครับตอนนี้เหลือพี่นุเต็นท์สุดท้ายนะครับโอเค ถึงคิวของพี่นุแล้วนะครับเดี๋ยวพี่นุจะทิ้งตัวแล้วก็ลอยไปในเต็นท์นะครับ
เขาเรียกว่าผู้มีประสบการณ์ใช่ไหม
เฮ้ยพี่นุเคยมีประสบการณ์แล้วไงต้องนอนไปเลย ถ้าถ้าเบาะ
แล้วมันอยู่บนฝั่งแล้วจะไปมันจะไปไอ้นี่ได้ไงอ่ะ
ฮะ
อยู่บนฝั่ง
เนี่ย เนี่ย ตอนนี้พี่นุเข้ามาในเต็นท์แล้วครับเดี๋ยวขอตั้งหลักนิดนึง ตั้งหลักนิดนึงครับเฮ้ยแล้วไปพายกลัวมาปะวะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวล็อกไว้ให้
เดี๋ยวหาไม้พายก่อนนะครับ อ๋อมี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 นี่ไม้พายอยู่นี่ตอนนี้พี่นุก็เข้ามาอยู่ในเต็นท์แล้วนะครับเฮ้ยน้ำมันไหลวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเหมือนวุ่นวายว่ะ กูเกาะเต็นท์พี่เติ้ลไว้ดีกว่าเฮ้ยพี่โยงไปไหนอะ เอออยู่กันตรงอยู่กันตรง
ใช้ ใช้ไม้พายไม่เป็นเนี่ยพายบนอยู่นั่นน่ะ
อะไรอะ
เอากล้องมาทางนี้ไง
อ่ะ เฮ้ยบรรยากาศเหมือนมีแสงเทียนอยู่ข้างหลังนะ
ไม่เอา
แล้วเต็นท์ข้างๆเราเดี๋ยวผมขอเดี๋ยวผมขอเกาะ เกาะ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 เออเกาะเสาหน่อยเออ นี่นะพี่เติ้ลไป สบายสบายดีไหม
ถ่วงพี่นุ้ยต้องถ่วงอยู่ข้างหลังไม่งั้นหน้ามันจะคว่ำ
เฮ้ย อ่ะมาดูเต็นท์พี่กดก่อนแล้วกัน นะ
ครับผม
มีอะไรมามั่ง
น้อย
นี่พี่นุ้ยมีขนมมา
มีของมากินส่วนตัวด้วย
ใช่
เอาแบ่งเพื่อนปะ
เอามาแบ่งเพื่อนด้วย อันนี้เป็นขนมปังกรอบ
โอ้โห
พี่เติ้ลลองกินไปแล้วด้วยนี่
เติ้ลกินไปแล้ว
เขาเอามาให้ลองชิม
มึงเร็วเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวเปิดทางให้พี่โยซะหน่อย โยอยู่หลังเต็นท์เติ้ลไป <laughs> พี่โยมาแล้วนะครับคืออันนี้เราทำเพราะว่ามีน้องๆกดไลค์มาตอนนั้นที่ทำสระในบ้านแล้วบอกว่าถ้าขอถ้าสามหมื่นไลค์เดี๋ยวไปทำหมู่บ้านลอยน้ำให้ตอนนี้ก็เลยไปซื้อแบบนี้มาสี่ชุด
สี่ชุด
ที่พี่นุพี่โยนะครับแล้วก็พี่เติ้ล
ครับ
พี่นุคุงเขาไม่ว่างจริง
เขาต้องเห็นใจเขาครับผมตอนนี้ช่วงนี้เขา
ครับ ไม่ว่างจริงช่วงมีปัญหาชีวิตมากมาย ผ่านไปเนาะข้ามไปนะ
ให้ผ่านไปเราให้อภัย
นี่มาดูครอบครัวที่เขามีความสุขดีกว่า
นี่พี่นุ้ยมีนี่ขนมมาอีกนี่
โอ้ขนมเยอะนะนี่จะย้ายบ้านมาอยู่บนนี้เลยปะเนี่ย
ไปไหนอ่ะมึงไปไหนอ่ะไปไหนนะ
อ่ะ ไม่ <laughs> มันไหลเดี๋ยวเดี๋ยวเกาะกลุ่มไว้ก่อนเกาะกลุ่มไว้ก่อน อ่ะใครมีอะไรออกมาเลยครับ
นี่ครับ
ทำภารกิจเลยครับภารกิจก็คือจะต้องกินของที่ได้ให้หมด
ทำไมมันเยอะจังวะ
อะไรอะ
ไก่เผ็ดเนี่ย
ไก่เผ็ดพี่โยอ่ะ
เฮ้ย
ไหนดูดิดูดิ
เนี่ย
ใกล้ใกล้หมดแล้วนะ
ใกล้หมดแล้ว
เฮ้ยตอนนี้พี่เติ้ลกำลังจะทำไอ้หม้อร้อน
ครับ
พี่เติ้ลกำลังหม้อร้อนของพี่กดกินได้เลยนี่เอา แหกกินได้เลย
แหก
หอมมากเลยเนี่ย
อ่ะพี่น้อย
อืมโอ้โห
โอ้โห
กินเสร็จแล้วก็ไปนอนนะอย่ามากวนคนโตเขา
นี่เมียหรือลูกเนี่ยพี่ เป็นไง นอนได้ไหมกินทุเรียนเนี่ย
ได้อยู่พี่
อืมเป็นไงรสชาติเป็นไงพี่
อร่อย
ใช้ได้ไหมหมอนทองปะ
หวานกรอบเลยพี่
อือหือ ก็ตอนนี้ทุเรียนตอนประมาณห้าทุ่มนะครับ พี่เติ้ลยังไม่รู้ว่าเปิดยังไงนะครับ
นี่เรา นี่ไง
เผ็ดเหรอ เฮ้ยต้องกินให้หมดนะเว้ย หน้าแดงเลยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่โยหน้าแดงเลยว่ะ
ตีกล่องตกใส่ป่ะพี่
ให้พี่เติ้ลช่วยไหมไก่ยาเด็ดช่วยน้องได้ไหม เฮ้ยนี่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 
นี่อ่ะ
ตอนนี้พี่เติ้ลใส่น้ำแล้วครับ เฮ้ยมันต้องให้น้ำมันมันร้อนก่อนปะเฮ้ยมันจะร้อนโดนโดนเบาะเปล่า
มาแล้ว
โอ้ยขึ้นแล้วควันขึ้นแล้วโอ้ยควันขึ้นแล้ว
พี่ไม่ได้นะมันมาม่าเหรอ เออ
อ้าว
เออลืมใส่น้ำมาม่า เว้นกรรม โอ้โห
ลืมลืมลืม
ลืมใส่น้ำมาม่า
เออ
ปิดไว้
ทางไงวะไ
สรุปน้ำไม่ร้อนละอ่ะตอนนี้เมียพี่กดก็ไม่คุยกับใครเลยนะครับ
ได้ยังอิ่มยัง
อร่อยมาก
อิ่ม อิ่มแล้วไปนอนไป
พี่กดนี่คือหน้ากล้องกับหลังกล้องยังไม่เหมือนกันนะฮะ
เอาซะหน่อย
เออเอาซะหน่อยปะ
นานๆที
เออนานๆจะได้
ขอกินที่ยินสักนิดหนึ่ง
มาดูพี่นุกันบ้างนะครับเจ้าของช่องไม่ค่อยได้ออกเลย นะจะบอกว่าวันนี้บรรยากาศมันอบอ้าวมากคือนั่งอยู่นี่เหงื่อออกเลยนะครับทุกคนเหมือนอยู่ในน้ำแล้วจะเย็นไม่ใช่นะเดี๋ยวพี่นุต้องขอกินน้ำก่อนเลย
น้ำหนึ่งดูอร่อยอะ
ร้อนมากตอนนี้พี่โยไอโยเผ็ดของพี่นุเนี่ย
ไอโยอยู่ไหน
อยู่หลังเต็นท์มือ
ไปทำอะไรตรงนั้น
ของพี่นุเนี่ยได้ไข่ต้มสองฟองภารกิจก็คือต้องกินให้หมดนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวลอง ลองกินโชว์ฟองด้วยก่อนคือภารกิจเราก็กินให้หมดก็คือกินให้หมดแล้วก็กลับได้ นะครับกินให้หมดแล้วกลับได้แต่ว่าพี่นุกับพี่โยเนี่ยจะนอนค้างในเต็นท์เลย
ฮะ
นะครับ
นอนค้างที่นี่เลย
นอนนอนจริงเลยส่วนพี่เติ้ลเนี่ย
บางคนเขาบอกว่าเรานอนไม่จริง
ก็ ใครอะ
ให้มาดูครับ
เสียงเสียงอะไรเมื่อกี้เสียง
มันจะมีการเรือพี่จากทุเรียน
อ๋อมันเป็นแก๊สเป็นแก๊ส
ทุเรียนเหรอ
ทุเรียนทุเรียน
ผมว่ามันกลิ่นกลิ่นแก๊ส
เป็นแก๊ส
นี่ ไข่ อืม
อุ้ยสุดยอดเลยอะไข่
เฮ้ยโยก็ถ่ายคลิปมันอยู่ตรงนี้มึงไปไหนเนี่ย มึงดูน่ะมาดูมันมันไปไหนของมันก็ไม่รู้เนี่ย
มันไปเองอ่ะ
เหมือนเพื่อนไม่ครบ อ่าทุกคนเดี๋ยวตอนนี้พี่นุจะลองพาไปพายเรือวนเล่นๆก่อนครับนี่ อันนี้คือ
เต็นท์เอียงเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเต็นท์จะหล่นแล้ว
เฮ้ยโยถ่ายไว้ดิ
ล่วงแน่มึง
โยถ่ายไว้เดี๋ยวเราจะลอง อุ๊ยอุ๊ยเต็นท์เรา เต็นท์เราเหมือนจะร่วงจริงทุกคนเดี๋ยวเราดึงขึ้นมาก่อน เต้นขึ้นมายังเต้นขึ้นมายัง
มันล่วงไปอีกข้างแล้ว
เหรอ อะไรวะ โอเคนี่นะครับมองกลับไปก็จะเห็นเพื่อนๆนะครับตอนนี้พี่เติ้ลนะครับแอบกินทุเรียนนะครับทุกคนเนื่องจากมาม่าไม่สุกนะครับ
ชิมชิม ชิมไม่เฉย
ตอนนี้นะครับพี่นุ้ยกับพี่กดเอาเสบียงที่เอามาต่างหากเนี่ยทำอย่างกับมาย้ายบ้านเนี่ย มาแจกเพื่อนๆนะฮะ นี่ เฮ้ยเดี๋ยวของพี่เติ้ลมึงจะสุกยังเนี่ย
ถูกแล้วพี่เนี่ย
เอ้ยมันมีแค่นี้เหรอวะอ๋อโหกูลืมราดน้ำซอส
เฮ้ยสุกแล้วเติ้ลอะไร
ถือหน่อยเลย
ถือถือเนี่ยเหรอ
เนี่ยเนี่ย
อ่ะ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรือกูมันไหลออกมาไง พี่กดจับจับจานให้มาหน่อยจับจับจานให้มาหน่อยเออ อ่าตอนนี้พี่เติ้ลได้มาม่าแล้วนะครับเดี๋ยวจะกินโชว์นะครับ
ไม่เคยเห็นคนกินมาม่าวะ
ไม่ภารกิจมึงเหรอมึงคนเดียวเนี่ย ของเขาสำเร็จกันแล้วนะ
ง
โอ้ยน่ากินว่ะ
พี่กดมันตดในเต็นท์แล้วจะหนียังไงคะเนี้ย
สูดเข้าไป
สูดเข้าไป
โอ้โห ลอยออกมาข้างนอกเลย
กินเป็นไรทุเรียนป่ะ
ทุเรียนเลยพี่
กินสด พี่กดไม่ไหวนะครับ
เรือครับ เมาเรือ
เฮ้ยเอากดทิ้งเขาเลยอะ
เอา คือพี่กดไปแล้วนะครับตอนนี้พี่พี่นุ้ย ตะกุยตะกุยน้ำเข้าฝั่ง คือดูจากภาพแล้วไม่อยากจะพูดว่าเหมือนอะไรนะ เหมือนอะไรให้พูดเองนะ ถ้างั้นก็ฝากกดไลค์ให้พี่นุ้ยกับพี่กดด้วยนะครับแล้วอย่าลืมเก็บขนมของกินไปด้วยนะเดี๋ยวพี่เติ้ลกินหมด
ทุกคน พี่โยเผ็ดมากนะครับ ก็ปกติไม่กินเผ็ดนะครับพอกินไก่เตยเด็ดเข้าไปแล้วแบบมันรู้สึกชาไปทั้งตัวนะครับก็เลย
พี่กด เมื่อก่อนผมกินเหมือนกินเยอะเหมือนกันเว้ย
จะแอบ พี่นุไปนอนนะครับเดี๋ยวพี่โยขอนอนก่อนแล้วกันถ้ามีอะไรเดี๋ยวพี่นุคงจะมาเรียกนะครับไปละ
แล้วผมค่อยๆฝึกกินมา อ่าตอนนี้พี่โยแยกนอนอยู่ตรงนู้นแล้วครับพี่เติ้ลนี่ไม่รู้มาเกาะอะไรอยู่ข้างหลังข้างหลังพี่นุนะครับนี่เติ้ลมาข้างหน้าดิจะได้ถ่ายเดี๋ยวพี่เติ้ลก็จะต้องกลับนะครับกินเสร็จยังเนี่ย
กินเสร็จแล้วครับ
นอนดิ นอนสักตื่นนึง
เออเราถ้าตื่นไม่ค่อยไปไหม
เฮ้ยน้ำอะไรมันเข้ามาวะ ของพี่นุ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้น่าจะพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพี่นุจะนอนบนเต็นท์จริงเลยมันไม่น่าจะลอยไปไหนนะครับเดี๋ยวเราจะล็อกไว้ยกเว้นน้ำมันขึ้นเยอะกว่านี้อาจจะลอยวะ คิดว่าคงไม่ขึ้นสูงขนาดนั้นเพราะถ้าขึ้นสูงขนาดนั้นน่าจะมันอาจจะแบบน้ำป่าอะไรแล้วไม่น่าจะใช่ก็คือเดี๋ยวพี่นุจะนอนแล้วครับถ่ายเยอะมากเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเช้าแล้วกันครับตื่นนอนเดี๋ยวพี่นุถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ บ๊ายบาย